สงขลากันบ้างนะคะวันนี้ทางด้านของสธ.ในพื้นที่มีการนำชาวบ้านค่ะเข้าไปมอบดอกไม้นะคะเพื่อขอโทษกับทางผู้กำกับการโรงพักบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะเกี่ยวกับกรณีนะคะของความขัดแย้งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะที่หน้าโรงพักบางกล่ำจังหวัดสงขลาค่ะทางด้านสธ.นาเดียหมัดอดัมสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าช้างพร้อมตัวแทนชาวบ้านหมู่สิบเอ็ดตำบลท่าช้างค่ะได้มีการนำตัวนายสำแอศรีธรรมราชอายุ สี่สิบเก้า ปี และก็บุตรชายเข้าพบกับทางด้านพันตำรวจเอกพงษ์พสิทธิ์ทองด้วงผู้กำกับโรงพักบางกล่ำและนายสุรัตน์ลายจันทร์นายอำเภอบางกล่ำรวมทั้งส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเพื่อมอบดอกไม้และก็กล่าวคำขอโทษหลังจากก่อนหน้านี้ค่ะเคยเกิดกรณีพิพาทกันระหว่างกลุ่มชาวบ้านกับทางตำรวจและหน่วยงานภาครัฐโดยหลังจากเกิดกรณีพิพาทได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอเกี่ยวกับเหตุการณ์บางส่วนค่ะที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับทางเจ้าที่รัฐจนเกรงว่าอาจจะทำให้มีคนเข้าใจผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วอาจจะกลายเป็นความขัดแย้งที่ขยายเป็นวงกว้างไปมากกว่านี้ ซึ่งสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะทางด้านผู้กำกับการโรงพักบางกล่ำเปิดเผยค่ะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะทางด้านของท่านนายอำเภอบางกล่ำพร้อมตำรวจได้มีการประชุมเกี่ยวกับการแก้ไขปัญหาการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านโคกเมาตำบลท่าช้างค่ะและก็มีหัวข้อหนึ่งเรื่องของการมั่วสุม การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะโดยพบว่ามักจะมีกลุ่มวัยรุ่นไปมั่วสุมบริเวณต้นข่อยที่ชุมชนหน้าโคกเมาซึ่งที่ผ่านมาได้มีการสั่งปิดชุมชนในย่านนี้เป็นเวลา สิบสี่ วันและเป็นการปิดชุมชนเป็นชุมชนแรกๆของจังหวัดสงขลาเนื่องจากพบผู้ติดเชื้อหลายสิบคน แต่ปรากฏว่าหลังจากปิดชุมชนก็มีชาวบ้านค่ะกลับมานั่งมั่วสุมจับกลุ่มกันเป็นประจำจนทำให้มีการระบาดใหม่ขึ้นมาอีกรอบโดยที่ประชุมได้ลงมติในการที่จะโค่นต้นข่อยต้นนี้ทิ้งค่ะซึ่งอยู่บนที่ดินสาธารณะออกเพื่อไม่ให้ชาวบ้านมานั่งมั่วสุมกันอีกและก็มีการว่ากล่าวตักเตือนชาวบ้านโดยมอบหมายให้เจ้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็ทางเทศบาลตำบลท่าช้างรับผิดชอบในการตัดโค่นแล้วก็มีตำรวจไปคอยดูแลความเรียบร้อยกระทั่งต่อมาเมื่อวันที่สองสิงหาคมค่ะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปดำเนินการตัดต้นข่อยแต่ปรากฏว่าก็มีนายสำแอศรีธรรมราชพร้อมกับคนในครอบครัวชาวบ้านกว่า สามสิบ คนที่อยู่ในพื้นที่ค่ะพยายามที่จะขัดขวางเจ้าที่ไม่ให้มีการตัดต้นข่อยต้นนี้โดยพยายามที่จะฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็จนนำไปสู่ค่ะการโต้เถียงกันมาระหว่างเจ้าที่กับทางตำรวจและรวมไปถึงชาวบ้านด้วยซึ่งทางด้านของพันตำรวจเอกพงษ์ประสิทธิ์ทองด้วงผู้กำกับโรงพักบางกล่ำนะคะได้มีการกันตัวจนทำให้นายสมแอผู้เป็นพ่อเกิดความไม่พอใจค่ะแล้วก็มีการถือแฉลงเดินเข้ามาหาเหมือนกับจะมีการทำร้ายกับท่านผู้กำกับโรงพักบางกล่ำจนได้มีการเอ่อเรียกว่า เกิดหวิดที่จะเกิดทะเลาะกันขึ้นนะคะจนนำไปสู่มีการชักปืนออกมาจากเอวของท่านผู้กำกับโดยท่านผู้กำกับเองนั่นแหละค่ะเพื่อจะถือเอาไว้ข่มขู่นะคะปรากฏว่ามีคนถ่ายคลิปวิดีโอขณะที่ท่านเนี่ยชักปืนออกมานั่นแหละค่ะจนนำไปสู่การนำคลิปวิดีโอนี้เนี่ยเผยแพร่ลงโลกโซเชียลจนทำให้หลายคนนะคะเข้าไปวิพากษ์วิจารณ์ซึ่งหลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็ได้มีการพูดคุยกันระหว่างทั้งสองฝ่ายนะคะแล้วก็มีท่านสทนาเดียซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลท่าช้างนำชาวบ้านไปพบกับทางตำรวจพร้อมทั้งส่วนราชการเพื่อปรับความเข้าใจค่ะซึ่งชาวบ้านเองก็ยอมรับนะคะว่าวันนั้นเนี่ยมีการหวิดที่จะโกรธกันเหมือนกันเพราะว่าห้ามไม่ให้มีการตัดต้นไม้หรือว่าต้นข่อยที่เป็นประเด็นนั่นแหละค่ะซึ่งวันนี้เนี่ยก็มีการนำดอกไม้ไปขอโทษท่านผู้กำกับและก็ท่านนายอำเภอนะคะแล้วก็บอกว่าขอโทษกับวันนั้นในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะซึ่งวันนี้ทางด้านของท่านผู้กำกับโรงพักบางกล่ำก็ได้มีการพูดคุยและก็บอกว่าพร้อมที่จะให้อภัยจากการที่มีการกระทบกระทั่งในวันดังกล่าวพร้อมกับยืนยันว่าทั้งตำรวจและก็เจ้าที่ภาครัฐพร้อมที่จะดูแลและก็ช่วยเหลือประชาชนในทุกๆด้านและก็ฝากขอความร่วมมือประชาชนนะคะในการที่จะช่วยการปฏิบัติตามมาตรการต่างๆที่ออกมาโดยเฉพาะในช่วงของการระบาดโควิด สิบเก้า ค่ะที่สถานการณ์การระบาดก็ยังคงพบว่ายังคงมีอยู่เป็นจำนวนมากในพื้นที่ค่ะ